สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการจัดการเงินเงินทองทองของวัดในบ้านเรานะคะ เป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ แต่รายละเอียดเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันค่ะ
ใช่ครับ เรื่องนี้มีหลายมิติมากที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลยครับ ตั้งแต่ คู่มือการจัดทำบัญชีทรัพย์สินของวัด ฉบับทางการเลยนะ อันนี้มหาเถรสมาคมเห็นชอบแล้วด้วย
อืเป็นทางการเลยนะคะ
ครับ แล้วก็มีพวกบทความข่าวต่างๆ ที่สะท้อนปัญหาจริงที่เกิดขึ้น ช่องโหว่ต่างๆ นะครับ แล้วก็มีมุมมองจากนักวิชาการด้วย อย่างงานของดรนาดาจันสม ที่ท่านศึกษาเรื่องความโปร่งใสของวัดโดยตรงเลย
ค่ะ ก็น่าสนใจมากเลย งั้นเป้าหมายการคุยของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาสำรวจดูกันใช่ไหมคะ ว่ากรอบกติกาที่เขาวางไว้ในคู่มือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง หรือข้อกังวลต่างๆ ที่เราเห็นจากข่าวจากงานวิจัยเนี่ย มันตรงกันไหมหรือมันต่างกันยังไง
ประมาณนั้นเลยครับ คือดูจากข้อมูลที่เรามีกันตรงนี้นะครับ ไม่ได้ไปตัดสินอะไร แต่เอาข้อมูลมาเทียบเคียงให้เห็นภาพรวมกัน
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ เริ่มจากตัวคู่มือก่อนเลยเป็นยังไงคะ
ได้ครับ ตัวคู่มือนี้จะทำโดยคณะกรรมาธิการศาสนาของสภาผู้แทนชุดที่ 25 นะครับ จุดประสงค์หลักๆ ที่เขาเขียนไว้ในคำนำเลยก็คือ ต้องการส่งเสริมเรื่องความสุจริต ความโปร่งใสในการบริหารจัดการวัด
อ๋อ ก็คือเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้
ใช่ครับ ซึ่งเขาก็มองว่านี่เป็นการอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ด้วย
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ใครคือคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบหลักๆ ในเรื่องนี้คะ
ถ้าตามกฎหมายคณะสงฆ์มาตรา 37 เลยนะครับ ก็คือ เจ้าอาวาสท่านมีอำนาจหน้าที่โดยตรงเลยในการดูแลรักษาวัด จัดการกิจการแล้วก็ศาสนสมบัติทั้งหมดให้มันเรียบร้อย
อืม เจ้าอาวาสนี่เอง
ครับ แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือสถานะทางกฎหมายของท่านนะครับ ตามพรบคณะสงฆ์มาตรา 45 เนี่ย เจ้าอาวาสถือเป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาเลยนะ
เอ้า เป็นเจ้าพนักงานเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และยังไม่พอยังถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายปปช หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติด้วยครับ
โอ้แปลว่าถ้าเกิดมีการทุจริตอะไรขึ้นมานี่ก็คือ รับผิดทางอาญาเหมือนข้าราชการเหมือนเจ้าหน้าที่รัฐทั่วไปเลยสิคะ
ถูกต้องครับ มีผลทางคดีอาญาเต็มๆเลย ถึงแม้ว่าท่านจะแต่งตั้งไวยาวัจกร ซึ่งเป็นฆราวาสมาช่วยงานได้ก็ตามนะ
อ๋อไวยาวัจกรช่วยได้แต่
แต่ความรับผิดชอบสุดท้ายก็ยังอยู่ที่เจ้าอาวาสอยู่ดีครับ ในคู่มือระบุชัดเจนว่า เจ้าอาวาสต้องตรวจตรากำกับดูแลบัญชีอย่างน้อยเดือนละครั้ง ต้องตรวจและลงชื่อลงวันที่ไว้เป็นหลักฐานด้วย
ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย แสดงว่าปล่อยปละละเลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ ทีนี้มาดูหลักการทำบัญชีที่คู่มือกำหนดกันบ้าง อันนี้ก็มีรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่างเรื่องเอกสารเนี่ย ถ้าวัดรับเงินบริจาคก็ต้องออกใบอนุโมทนาบัตร
ค่ะ ค่ะ เคยเห็นอยู่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นรายรับจากอย่างอื่น เช่น ค่าเช่าที่ หรือผลประโยชน์จากทรัพย์สิน ก็ต้องออกเป็นใบเสร็จรับเงิน ตามแบบที่กฎกระทรวงกำหนดไว้เป๊ะๆเลย
แล้วเรื่องเงินสดล่ะคะ มีกำหนดไหมว่าเก็บไว้ที่วัดได้เท่าไหร่
ไม่ครับ อันนี้ก็สำคัญ ในคู่มือบอกว่าให้เก็บเงินสดไว้ที่วัดได้ไม่เกิน 100,000 บาท 100,000 บาทถ้วนนะครับ
อ๋อ ไม่เกินแสน
ครับ ถ้ามีเงินเกินกว่านั้น ต้องรีบนำไปฝากธนาคารเท่านั้น และต้องฝากในนามเงินของวัดชื่อวัดไปเลย ห้ามเด็ดขาดเลยคือ ห้ามฝากในชื่อบุคคลไม่ว่าจะเป็นเจ้าอาวาสหรือไวยาวัจกรก็ตาม
อันนี้ก็เพื่อป้องกันปัญหาความสับสน หรือการเอาไปใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนดี แล้วระบบบัญชีที่เขาแนะนำให้ใช้ก็เป็นแบบพื้นฐานมากๆ เข้าใจง่าย คือบัญชีรายรับรายจ่าย หรือคล้ายๆ สมุดเงินสดนะครับ
อ๋อ แบบง่าย
ครับ ใช้หลักง่าย ๆ เลย รับซ้ายจ่ายขวา คือลงรายการรับเงินทางฝั่งซ้าย ลงรายการจ่ายเงินทางฝั่งขวา แล้วที่สำคัญคือทุกรายการต้องมีเลขที่เอกสารอ้างอิงกำกับเสมอ เพื่อให้ตรวจสอบย้อนกลับได้
ๆ แล้วถ้าเกิดลงผิดพลาดล่ะคะ แก้ไขยังไง
อันนี้ก็เข้มงวดครับ ห้ามลบ ห้ามใช้น้ำยาลบคำผิด ห้ามขูดค่าเด็ดขาด ถ้าเขียนผิดต้องใช้วิธีขีดค่าด้วยหมึกสีแดงเท่านั้น แล้วเขียนตัวเลขหรือข้อความที่ถูกต้องใหม่ไว้ ข้างๆ หรือข้างบน แล้วก็ต้องลงลายมือชื่อกำกับไว้ด้วยทุกครั้งที่แก้
ต้องลงชื่อกำกับด้วย
ใช่ครับ ในคู่มือถึงกับใช้คำว่า ถ้าแก้แล้วไม่ลงชื่อกำกับเนี่ย ถือว่าส่อทุจริตเลยนะครับ
โห แรงเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเน้นความถูกต้องรัดกุมมาก
มากครับ รวมถึงตอนปิดบัญชีตอนสิ้นงวดด้วย ต้องรวมยอดรับ ยอดจ่าย หายอดคงเหลือให้ถูกต้องที่เรียกว่ายอดบัญชี แล้วก็ต้องทำให้ยอดรวมของฝั่งรับกับฝั่งจ่ายมันเท่ากันพอดี ที่เรียกว่าได้ดุลนะครับ ต้องเป๊ะๆเลย
ๆ ห้ามขาด ห้ามเกิน
ครับ ไม่ให้ขาดไม่ให้เกิน ส่วนเรื่องที่ดินวัดหรือที่ธรณีสงฆ์อันนี้ก็มีระเบียบชัดเจน การจะให้เช่าต้องทำตามกฎกระทรวงฉบับล่าสุด ปี 2564 เลย
มีกฎกระทรวงเฉพาะเลย
ใช่ครับ แล้วถ้าจะกันเขตที่ดินวัดไปจัดประโยชน์อย่างอื่นเนี่ย ต้องได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือสำนักพุทธก่อน แล้วก็ต้องได้รับอนุมัติจากมหาเถรสมาคมด้วย โดยเฉพาะถ้าเป็นการให้เช่าที่นานกว่า 3 ปี หรือเป็นการเช่าเพื่อทำทางเข้าออก อันนี้ต้องมหาเถรสมาคมอนุมัติเท่านั้น แล้วก็ต้องมีทะเบียนคุมทรัพย์สินกับทะเบียนผู้เช่า เก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยครับ
ฟังดูทั้งหมดนี่ ตัวคู่มือเขาวางระบบไว้ค่อนข้างละเอียด มีขั้นตอนมีกฎเกณฑ์ชัดเจนดีจังเลยนะคะ
ใช่ครับ ดูตามตัวอักษรนี่คือค่อนข้างครอบคลุมเลยทีเดียว
แต่ทีนี้พอเราลองหันมามองข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่ง อย่างงานวิจัยของดรนาดาที่คุณพูดถึง หรือจากข่าวที่เราเห็นกันเนี่ย มันก็เหมือนจะทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นสำคัญมาก ๆ ที่ดรนาดาท่านชี้ไว้ก็คือปัญหาเรื่องข้อมูลครับ คือประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่มีฐานข้อมูลกลางเกี่ยวกับการเงินของวัดเลย
เอ้า ไม่มีเหรอคะ
ครับทำให้เราไม่เห็นภาพรวมจริง ๆ ว่าสถานการณ์การเงินของวัดทั่วประเทศเป็นยังไง ตัวเลขทางการต่างๆ ที่มีการรายงานออกมาเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่าความเป็นจริงไปมาก ท่านยกตัวอย่างงานของสภาพัฒน์ที่เคยประเมินมูลค่ารวมขององค์กรที่ไม่แสวงหากำไรทั้งหมดในไทย ทั้งวัด ทั้งมูลนิธิอะไรต่างๆ เนี่ยรวมกันมีมูลค่าแค่ประมาณ 0.8%ของ GDP เองครับ
ฮะ 0.8%เหรอคะ ฟังดูแบบน้อยมาก ๆ เลยนะคะ เมื่อเทียบกับจำนวนวัด หรือเงินบริจาคที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไป มันดูไม่น่าจะใช่แค่นั้นนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันเลยเป็นคำถามว่า ข้อมูลที่เรามีอยู่ มันสะท้อนความเป็นจริงแค่ไหน แล้วพอไม่มีฐานข้อมูลกลางที่ดีเนี่ย มันก็โยงไปถึงประเด็นเรื่องความโปร่งใสต่อเลยครับ
แล้วเรื่องความโปร่งใสจากงานวิจัยของดรเนดาเป็นยังไงบ้างคะ
จากงานวิจัยที่ท่านสำรวจกลุ่มตัวอย่างวัด 490 แห่งนะครับ พบว่ามีวัดเพียงแค่ 3%เท่านั้นเอง ที่มีการเปิดเผยข้อมูลงบการเงินผ่านช่องทางอย่างเว็บไซต์ ให้สาธารณชนเข้าถึงได้ง่าย
แค่ 3%เองเหรอคะ จากเกือบ 500 วัด
ๆ ครับ ส่วนใหญ่วัดที่เหลือก็อาจจะใช้วิธีติดประกาศไว้ในวัด หรือประกาศผ่านเสียงตามสายภายในวัด ซึ่งแน่นอนว่าคนนอกหรือสาธารณชนทั่วไป ก็เข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ยากมาก
อืม ก็จริงค่ะ ถ้าไม่ได้เข้าไปในวัดหรือได้ไปอยู่ในชุมชนนั้น ก็คงไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่มันทำให้เกิดคำถาม เกิดข้อกังขาได้ง่าย ว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วเงินวัดใช้จ่ายอะไรไปบ้าง โปร่งใสจริงหรือเปล่า
พอข้อมูลมันไม่เปิดกว้างแบบนี้ การตรวจสอบมันก็คงจะลำบากตามไปด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ การตรวจสอบเท่าที่เป็นอยู่ ส่วนใหญ่มันมักจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีเรื่องร้องเรียนเข้ามาแล้ว หรือว่าเกิดความขัดแย้งภายในวัดขึ้นมา ถึงจะมีการเข้าไปตรวจสอบกัน
อ๋อ คือรอให้เกิดเรื่องก่อน
ประมาณนั้นครับ มันยังไม่มีระบบการตรวจสอบที่เป็นกิจวัตรเป็นประจำตามวงรอบที่ชัดเจนและครอบคลุมจริง ๆ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ปัญหาบางอย่างมันถูกปล่อยปละละเลยไปนาน กว่าจะรู้ตัวก็อาจจะสายไปแล้วก็ได้
ฟังดูแล้วก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องข้อมูลที่ไม่ค่อยเปิดเผย แล้วก็การตรวจสอบที่อาจจะยังไม่ทันการ แล้วอย่างนี้ดรนดาท่านมีข้อเสนอแนะอะไรไว้บ้างไหมคะว่าควรจะทำยังไงดี
ท่านเสนอไว้หลายอย่างเลยครับ ที่น่าสนใจก็เช่น เสนอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หรือสำนักพุทธะเนี่ยควรจะเป็นแกนหลักในการพัฒนาฐานข้อมูลกลาง เรื่องการเงินวัด ที่ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาดู เข้ามาตรวจสอบได้ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งใสได้เยอะเลย
ค่ะค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
แล้วอีกข้อที่สำคัญมากคือ ท่านเสนอให้ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของพุทธศาสนิกชนทั่วไป โดยเฉพาะคนที่มีความรู้ความสามารถ เช่น พวกนักบัญชี นักการเงิน หรือนักกฎหมาย ให้เข้ามามีบทบาทในการบริหารจัดการวัด ในรูปแบบของคณะกรรมการวัด ไม่ใช่แค่บริจาคเงินแล้วก็จบไป
อ๋อ คือดึงเอาคนในชุมชนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยดูแลช่วยตรวจสอบมากขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ให้เขามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เป็นผู้บริจาคอย่างเดียว
ก็น่าสนใจนะคะ เป็นการกระจายอำนาจ และเพิ่มการมีส่วนร่วมไปในตัว แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่ดร.นดาท่านเน้น
อีกประเด็นที่ท่านมองว่าสำคัญ แล้วก็ยังคลุมเครืออยู่มากก็คือ ความจำเป็นในการสร้างความชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทของพระสงฆ์ในการจัดการเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ ว่าตามหลักพระธรรมวินัยจริง ๆ แล้ว ควรจะเป็นยังไงในยุคสมัยปัจจุบันที่มันเปลี่ยนไปมากแล้ว
อือันนี้ก็เป็นประเด็นที่พูดถึงกันบ่อยนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวเนื่องกันคือ การแยกแยะให้มันชัดเจนจริง ๆ ระหว่างเงินส่วนตัวของพระกับเงินของวัด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าเส้นแบ่งตรงนี้มันยัง ค่อนข้างเบลอๆอยู่ในหลาย ๆ กรณี
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะ จุดนี้เองสินะคะที่อาจจะเป็นช่องโหว่หรือจุดล่อแหลมอย่างที่เคยมีข่าวออกมาที่เลขานุการเจ้าคณะภาค9ท่านก็ยอมรับเองเลยว่าเรื่องเงินกับเรื่องสีกาเนี่ยเป็นจุดที่ล่อแหลมจริงๆสำหรับพระสงฆ์
ถูกต้องครับ ท่านยอมรับเลยว่ามันเป็นจุดอ่อน เจ้าอาวาสเองจึงต้องเข้มแข็งมากๆ แล้วก็ต้องวางระเบียบภายในวัดให้มันรัดกุม เพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้
อืมันก็คือความท้าทายในโลกเป็นจริงเนอะค่ะ
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันเหมือนเราเห็นภาพสองด้านเลย ด้านหนึ่งก็คือตัวกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ในคู่มือ ที่ดูเหมือนจะพยายามวางระบบวางกรอบเอาไว้อย่างดี มีแบบแผน มีความพยายามจะสร้างความรัดกุมในการจัดการทรัพย์สินของวัด
ครับ ดูมีหลักการดี แต่อีกด้านหนึ่งที่เราเห็นจากงานวิจัยจากข่าวจากเสียงสะท้อนต่างๆ ก็คือปัญหาในทางปฏิบัติจริง ๆ ทั้งเรื่องการขาดฐานข้อมูลกลางทำให้ไม่เห็นภาพรวม ความโปร่งใสที่ยังคงเป็นคำถามใหญ่สำหรับสังคม
ค่ะ รวมถึงกลไกการตรวจสอบที่อาจจะยังไม่ทั่วถึง หรืออาจจะทำงานก็ต่อเมื่อมีปัญหาไปแล้ว แล้วก็ประเด็นที่สำคัญมากคือเส้นแบ่งที่ยังไม่ชัดเจนระหว่างเงินวัดกับเงินส่วนตัวของพระ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อวัดและพระพุทธศาสนาโดยรวมได้เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้างจริง
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่าภายใต้โครงสร้างการปกครองของคณะสงฆ์ที่เรามีอยู่ ภายใต้กรอบกฎหมายต่างๆ ที่กำหนดไว้ ตั้งแต่สถานะของเจ้าอาวาสที่เป็นถึงเจ้าพนักงาน กฎระเบียบการทำบัญชีที่ดูเหมือนจะละเอียดมาก ไปจนถึงข้อกังวลต่างๆ ที่สะท้อนออกมาจากสังคม มันจะมีกลไกหรือจะมีแนวทางอะไรภายในระบบเอง ที่จะช่วยสร้างสมดุลที่ดีขึ้นได้ไหมคะ ระหว่างการบังคับใช้กฎเกณฑ์ที่เป็นทางการ กับการสร้างความโปร่งใส สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นได้จริงในสายตาของสาธารณชน
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ใหญ่และท้าทายมาก
ค่ะ นี่ก็คงเป็นคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะคะว่า เราจะหาสมดุลตรงนี้ให้เจอได้อย่างไร เพื่อให้การบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดเป็นไปอย่างโปร่งใส และสร้างความศรัทธาได้อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ